อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตะกอง รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ยอมห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล แม้เพียงครึ่ง
น้องอันดาค่ะ
น้องอันดาค่ะ
อยู่ชั้น
อยู่ชั้นอนุบาล3ค่ะ
อยู่โรงเรียน
อยู่โรงเรียนวัดนินารามค่ะ
คุณครูประจำชั้นชื่อ
คุณครูประจำชั้นชื่อคุณครูศิรินทิพย์วงศ์สวัสดิ์
ค่ะ
ค่ะ
หนูจะมาอวยพร
หนูจะมาอวยพร
วันแม่
วันแม่ หนูขอให้ หนูรักแม่ หนูขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง หนูจะไม่ดื้อไม่ซนตั้งใจ
แม่ครับ ผมรักแม่ครับ สวัสดีครับ
ผมชื่อ
เด็กชายเด็ก
อยู่ชั้นอนุบาล
อนุบาล
อนุบาลไหนครับ
อนุบาลเจ้า
โรงเรียนอะไรครับ
เรียน
วัด
วันนี้
ขอบคุณครับกัน
ครับ รักแม่
รักแม่ที่สุดครับ
แม่ที่สุดครับ
น้องก็ว่าเลย สวัสดีครับ ผมชื่อ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนกิจใจดี
ชื่อเล่นชื่อน้องตะวันครับ
ชื่อเล่นชื่อน้องตะวันครับ
อยู่ชั้นอนุบาล3
อยู่ชั้น
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทิติยาพรพืชผล ชื่อเล่นชื่อน้องใบเงิน ชื่อเล่นชื่อน้องอานา อยู่ชั้นอนุบาล3หนูรักแม่มากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมชื่อเด็กชายชันผลไม้
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นน้องโอโต้
เนาะ ชั้นเรียนอยู่ชั้นอนุบาล3
เรียนอยู่อนุบาล 3โรงเรียนวัดนี้สอนมีพระชื่อเล่นน้องวุ้นเส้น
โรงเรียน
หนูอยู่ชั้นอนุบาล3คุณครูชื่อคุณครูสินทิพย์พงษ์สวัสดิ์
โรงเรียน
หนูโรงเรียนวัดนินารามวันนี้หนูจะขอพรแม่ขอให้แม่มีความสุขค่ะ
ขอให้แม่อย่าเจ็บอย่าไข้
ขอให้แม่อย่าเจ็บไข้อย่าไข้ขอให้แม่มีความสุข
แม่ขอให้น้องวุ้นเส้น อย่าเจ็บอย่าไข้ให้เรียนหนังสือเก่งๆ อย่าดื้อนะลูกนะ
ค่ะ หนูรักแม่ ผมชื่อเด็กชายคชนะชุมบ้านยาวชื่อเล่นชื่อน้องไม้เอก ชั้นอนุบาล3โรงเรียนวัดนินาราม ผมรักแม่ครับ ผมจะ